ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ
เสียงเต็มเป็นอย่างละ ไหวก็ เอ้ยแค่ได้มุมนี่เหรอสด ไปไปได้แล้วไป
ต้องขอขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพ แล้วก็ที่สำคัญนะครับในการตักบาตรก็ถือว่าเป็นกิจวัตรของชาวพุทธทุกๆเช้าอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าทุกท่านตื่นมาก็จะต้องหุงหาอาหารในการใส่บาตรพระเป็นการเสียสละเป็นการลดความตระหนี่ทีเหนียวนะครับอันนี้คือถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ท่านใส่บาตรและได้รับ การใส่บาตรเท่านั้น แข็งแรงสุขภาพจิตแข็งแรงนะครับผมขณะเดียวกันพระสงฆ์ก็จำเป็นที่จะต้องใช้อาหารในการบิณฑบาตเพื่อในการดำรงชีพในการที่จะ เป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทุกท่านมาใส่บาตรก็จึงเป็นการเกื้อหนุนเป็นการมาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ ความเมตตาของพระสงฆ์โดยมีท่านพระมหาจิตการอภิปุญโญเจ้าคณะอำเภอภูซางก็ถือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม นะครับผมก็อยากจะให้ พิธีกรหญิงช่วย
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์เชิญชวนณขณะนี้ก็จะมีการ
อากาศบริสุทธิ์และอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะถือว่า ที่ภูซางเท่านั้นนะคะ วันที่ สามสิบ ธันวาคมปีหน้าต้องเข้ามาเจอกันนะคะ ปีหน้ามีก็หวังว่าจะได้มาอีกนะคะ
ครับผมในฐานะทูตของการท่องเที่ยวและก็กีฬานะครับที่จะได้ประชาสัมพันธ์ของดีของดีของเมืองภูซางมีอะไรบ้างครับ วันนี้ที่เราจะได้ไปเยี่ยมชม สินค้าอย่างน้อยก็คือมีผ้าทอผ้าถุงคือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม
ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่
ตักบาตรเราก็ยังมีตลาดนัดชายแดนไทยลาวบ้านฮวกนะคะ
ครับ
ก็อยู่ที่ด้านล่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็มีเฉพาะวันที่ สิบ และ สามสิบ ธันวาคมก็คือวันนี้นั่นเองทุกท่านนะคะหลังจากชมการแสดงของเราเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะคะ ไปเยี่ยมชมตลาดนัดชายแดนไทยลาว
ได้รับชม ด้วยนะครับ
ค่ะก็ช่วงแรกของเรานะคะก็จะเป็นการเรียนรู้เยาวชน รักศิลป์ล้านนาวัดท่าเรือนะคะ
ครับ
อำเภอเชียงแสน
จังหวัดเชียงรายนะครับผม
ยินว่าความสะบัดชัยที่ดีที่สุด
เป็นช่องลมเล็กๆไม่เล็กนะครับก็ใหญ่พอสมควรนะครับอากาศก็จะถ่ายเทตรงนี้
ค่ะ
ค่อนข้าง ศูนย์การเรียนรู้ เยาวชนรักศิลป์ล้านนาวัดท่าเดื่อครับ
ค่ะ
แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้อย่างที่ท่านเจ้าเมือง เชียงฮ่อนนะครับที่ท่านได้ กรุณาได้แสดงความขอบอกขอบใจว่า มีการจัดผ้าโปงผ้าป่า มาร่วมกันในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการเชื่อมความสัม พะเยาได้มอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องๆการแสดงครับน้องๆที่อยู่ด้านหลังครับ
ปีใหม่ลาวนะคะชุดการแสดงจากโรงเรียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์ปางหายเมืองคอบนะคะ แขวงชัยบุรีค่ะ
ครับซึ่งจะเป็นการแสดงในชุดที่สองนะครับ ต่อจาก
จริงแล้วค่ะ ชุดก็คือสวยงามมากนะคะ มีลูกเล่นนะคะ ถือว่ามีลูกเล่นค่ะ
หมดยังรถหลัง พักบบเลยนะ บอกมันเตือนอยู่มันเตือนติดติดติดอยู่ ฮะ มี ใช่
เราล็อกแป๊บเดียวครับ
ขึ้น